สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ มาแล้วนะครับคุณผู้ชม กับการแจ้งข่าวดีของลูกชายไรอัลข่าวแรกสำหรับวันนี้นะครับ ก็จบไปแล้วอย่างสวยงามสำหรับคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสด สิบสอง และจะมีภาพความประทับใจต่างๆ มากมาย เล่าทั้งวันก็คงไม่จบนะครับคุณผู้ชม เพราะในครั้งนี้ทุกท่านมีความสุขและความสนุกแบบครบรสมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม มีความน่ารักของทุกๆ คนที่ร่วมแสดงในครั้งนี้ และรวมถึงคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้าชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับ พอหลังจากเสร็จจากงานคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสด ลูกชายไรอัลก็มีงานต่อที่จังหวัดลำพูน และงานนี้นะครับ ก็จะเป็นงานปิดต่อมานะครับน้าปลาได้แจ้งข่าวดีโดยทันทีนะครับสำหรับการอัปเดตคิวงานเพิ่มเติมอีกหนึ่งงานนะครับ ในงาน otop City สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เวทีกลาง Challenger สอง เริ่มในเวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป